สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะมาฝากกดติดตามเพื่อนคนนี้เราใน YouTube หน่อยนะ ก็คือเราใช้เปลี่ยนการใช้อัปโหลด ใช้อัดคลิปนะคะ เดี๋ยวเราพิมพ์นะคะ มันเป็นแบบนี้ฮะ คนไม่เจอแต่ อันนี้เลยค่ะทุกคน ฝากกดติดตามน้องหน่อยนะผู้ติดตามน้อยมากเลย แล้วทุกคน ฝากกดติดตามด้วย